ครั้งที่แล้วบอกเลยว่าเต้ยโชว์โง่ไป แต่ว่าครั้งนี้เต้ยได้ไปศึกษามาแล้วนะครับทุกคน ปลดเกียร์ก่อน หน้าจอดรถเหรอ เข้าใจแล้วทำไมถึงจอดรถ มันขับถอยได้ เอ้าเครื่องยนต์พังแล้วอ่ะ โอเค เฮ้ย อย่ามานะคิดว่ากลัวมั้ง อย่ามานะเอ้ย อย่ามานาย นายอย่าทิ้งเรานาย เจอบ้านคนอีกแล้ว แต่ว่าเข้าไปได้ไหมไม่รู้นะ น้ำมันก็ไม่มี เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย นั่ง มาเร็ว เป็นร้านช็อปร้านค้า แต่เต้ยจะไม่แวะนะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนเต้ยเองนะครับในวันนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้กลับมาเล่น map A dusty trip นะครับทุกคนซึ่ง EP นี้จะเป็น EP ที่2นะครับทุกคนหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เข้าไปเล่นกับเพื่อนนะครับทุกคนแต่ว่าเพื่อนของเต้ยแล้วก็เต้ยเนี่ยพากันไม่ไปถึงเส้นชัยนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยเต้ยอาจจะสามารถไปถึงเส้นชัยได้ไหมถ้าอยากรู้แล้วไปเริ่มเล่นกันเลยครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็คือนะครับทุกคนในแมปนี้เนี่ยก็มีแค่พวกเรา3คนนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร เรามาเริ่มประกอบรถกันเลยดีกว่า หลังจาก EP ที่แล้วนะครับเต้ยเนี่ยก็ได้งงว่าการต่อแบบว่าซ่อมรถเนี่ยมันกดตรงไหนครั้งที่แล้วบอกเลยว่าเต้ยโชว์โง่ไป แต่ว่าครั้งนี้เต้ยได้ไปศึกษามาแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็ กดเข้าไปเลย เอาใหม่นะครับทุกคนเรามีผิดพลาดกันได้ ทำไมคนอื่นติดแล้วมันได้ทำไมเต้ยติดไม่ได้อะ มันต้องกดตรงไหนไหมอะ เอาเกือบได้แล้วทำไมรถมันขยับจังเลยอะไม่ซ่อมแล้วไปซ่อมอย่างอื่นดีกว่าเช่นซ่อมล้อรถมาเต้ยซ่อมล้อรถก็ได้งานแค่นี้สบายสบาย เห็นไหมติดแล้วส่วนประตูเนี่ยก็ติดยากติดเย็นนะครับทุกคนเต้ยว่ามันดื้อกับเต้ยจังเลยประตูเนี่ยโอ้ยเต้ยไปเอาไอ้นั้นมาดีกว่าไอ้ตรงที่คุมกระโปรงรถเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมกับไอ้ตรงข้างหลังรถท้ายรถอะ แต่ว่าใช่นะงั้นเดี๋ยวเต้ยนะครับทุกคนจะไปเก็บของที่มันจำเป็นเพื่อที่จะใส่ท้ายรถนะครับทุกคนถ้าหากทุกคนฟังไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนพอดีว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนพูดเร็วแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่เต้ยก็พยายามพูดให้มันชัดเจน โอ้ยชัดเจน แต่เต้ยเนี่ยก็พยายามพูดให้มันชัดเจนนะครับทุกคนแล้วก็พยายามพูดจาฉากฉานอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ ได้แอปเปิลมาแล้วก็เราต้องไปขัดรถด้วยแต่ก่อนอื่นหยิบไฟฉายไปก่อนเลยเผื่อมันจำเป็นที่ต้องใช้วางไปเลย แล้วมันมีอะไรต่อไหม เต้ยขอตัวขัดรถดีกว่ามา ขัดรถเนี่ยเต้ยว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ เห็นไหมทุกคนสะอาดแล้วตอนนี้นะครับทุกคนสภาพรถของเราก็คือ 80% นะครับทุกคนที่สามารถจะแบบว่าเอามาขับใหม่ได้ มีของอะไรบ้างไหมที่มันจำเป็นที่ต้องเก็บ วิทยุสื่อสารไงเก็บไปด้วยวิทยุสื่อสารสำคัญมากเลยนะครับทุกคนเวลาแบบว่า น้ำมันหมดกลางทางและต้องขอความช่วยเหลือมันก็สามารถแบบว่าคุยสื่อสารกันได้ แต่ว่ามันใช้ได้จริงไหมตัวเองก็ไม่รู้นะครับทุกคนติดเลยเอาทำไมเต้ยถึงไม่ศึกษาเกมนี้ให้มันดีๆก่อนแล้วค่อยมาเล่นเนี่ยครั้งนี้เต้ยเนี่ยโชว์โง่ EP ที่2อีก นั่นไงโชว์โง่จริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวเต้ยจะลองขับรถดูนะครับทุกคนทุกคนก็อย่าด่าเต้ยนะครับเต้ยเล่นไม่เป็นกับแบบนี้ไม่เป็นไรนายเดี๋ยวเปิดประตูให้นั่นแหละนายเปิดอย่างนั้นเลยและพอปิดก็ปิดแบบเดิม ปิดเลย นายปิดประตูได้ปะ นั่นแหละพร้อมแล้วไปกันเลยปลดเกียร์ก่อน ดึงแล้วก็ไป เอาไม่ไปเหรอ น้ำมันหมดเหรอ เอาทำไมมันไม่ไปอ่ะเต้ต้องดึงเกียร์ให้มันสุดๆเลยปะเอา ทำไมเต้ขับแล้วมันไม่ไปอ่ะหรือว่าตรงข้างหน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่นะทำไมเต้ขับไม่ได้อ่ะหรือว่าน้ำมันหมด ก็ไม่น่าใช่นะ เต้ต้องกดตรงไหนหรือเปล่า เอาทำไมเต้ขับไม่ได้อ่ะ เอา ทำไมมันดื้อกับเต้จังเลยอ่ะทำไมมันขับไม่ได้มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าทำไมถึงขับไม่ได้ใครก็ได้ช่วยบอกให้ฉันรู้ทีดูแล้วแมปนี้เนี่ยเป็นแมปที่ท้าทายเกินไปสำหรับเต้ย มันท้าทายมากๆเลยนะสำหรับเต้ยเนี่ยเพราะว่าเต้ยเองก็ขับรถไม่เป็นเหมือนกัน นายสองคนอย่าเพิ่งหนีเราไปนะทำไมเต้ยขับไม่ได้ มันต้องเอากุญแจหรือเปล่าเต้ยเองก็ไม่รู้นะไม่อะถ้ามันขับได้มันก็ต้องขึ้นอะไรสักอย่างปะ เปลี่ยนรถปะ เปลี่ยนเหอะเต้ยว่า อ๋อติดแล้วติดแล้ว เพราะอะไรอะหรือว่าเต้ยเริ่มกดตัว E นี่ไงไปแล้ว เอา เพื่อนไปไหนอะเอาทุกคนเพื่อนออกจากแมปไปแล้วและเต้ยอยู่คนเดียวเต้ยอยู่คนเดียวเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเต้ยขอท้าทายตัวเองว่าเต้ยเนี่ยจะมีความถนัดในการขับรถมากน้อยแค่ไหนเต้ยขอซ่อมประตูก่อนนะครับ ซ่อมล้อดีกว่านะครับเอา ทำไมเต้ยกดคลิกล้อไม่ได้เต้ยกดซ่อมล้อไม่ได้อะหรือว่าต้องดับเครื่องยนต์ ก็ไม่นี่ มันดับรถยังไงอ่ะเต้ยรอนี้ก็ได้ เอา นั่นแหละและเพื่อนสองคนนั้นก็ได้หนีออกจากเราไปแล้วไปได้ยังไงอย่างนี้ไปไม่ได้อ่ะทุกคนทำไมไปไม่ได้อ่ะในเมื่อล้อเนี่ยก็ซ่อมแล้วแต่ว่ามันไม่ติดดูแล้วเต้ยว่าคนเดียวไม่น่ารอดเต้ยขอตัวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันว่าในครั้งนี้จะรอดหรือจะร่วง มาดูกันเลยเปิดประตูได้แล้วเอาตรงนี้ก่อนเลยซ่อมก่อนเลยถ้าหากกดซ่อมมันกดปุ่มไหนอ่ะแล้วพวกนายอ่ะไปรถคันไหนกันอ่ะ บอกได้ปะ อ๋อพวกเขาไปรถตู้กันงั้นเดี๋ยวเต้ยไปรถตู้ด้วยแต่ว่าเต้ยขอขับได้ปะมันต้องเอาอะไรจากข้างในแน่ๆเดี๋ยวเต้ยไปดูก่อน เต้ยก็ได้เครื่องยนต์มาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันเสียบยังไงเต้ยเองก็ไม่รู้นะเอา กดตัว C ใช่ปะ เอาทำไมมันตั้งอย่างเงี้ยมันต้องไม่อ๋อมันต้องเสียบข้างในหรือเปล่าถ้าเต้ยจำไม่ผิดนะดูจากที่เขาเล่นกันนะหรือว่าไม่ใช่ ก็ไม่นี่ เต้ยไปเอาโฟมมาขัดดีกว่าเฮ้ยพวกเขาจะไปกันแล้วอ่ะไปด้วยเอาอย่างพวกนายอย่าทิ้งเต้ยนะเต้ยก็ได้โฟมมาแล้วนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาทำความสะอาดถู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 นี่ไงสะอาดแล้วต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมไปอีกไหมอ่ะไฟฉายสำคัญ เพราะว่าต้องใช้เวลามืดๆรถยังไม่ออกกันใช่ไหมเราได้วิทยุสื่อสารมาแล้วนะครับคนเดี๋ยวเต้ยจะตั้งมาตรงนี้ก่อนเราเนี่ยจะตั้งกองรวมๆกันแล้วก็ค่อย ขนขึ้นทีเดียวเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะเก็บของแบบว่าพวกสัมภาระก่อนนะโอ๊ยขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษนะขอโทษขอโทษนะเพื่อนอุ้ย หรือว่าเต็มเหรอทำไมเต้ยขนขึ้นไม่ได้อะหรือว่าที่ไม่พอเราขอเอาของไปไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหมอะโอเควางได้ตอนนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้ทำการขนของขึ้นรถนะแล้วก็ไอฟองน้ำเนี่ยสำคัญไหมไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้าล่วงนายไปด้วยนายไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปทุกคน มาแล้วไปเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้มานั่งข้างหน้านะครับทุกคนแล้วก็ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนขับนะครับทุกคนซึ่งผู้ชายผมขาวเนี่ยจะเป็นคนนั่งข้างหลังนั่นเองนะครับทุกคนรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะเขาน่าจะเช็ครถนะครับทุกคนเมื่อกี้ว่ามันขับได้เปล่านี่ไงสตาร์ทติดแล้วไปเลย ไปเลยเอา ทำไมมือเต้ยเป็นอย่างนั้นน่ะ โอเคเอา หมายความว่าอย่าหันไปตรงข้างๆนะทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนรถของเราเนี่ยก็ได้วิ่งบนถนนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะถึงเส้นชัยหรือว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับทุกคน ถ้าเต้ยเลือกผิดเต้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนคือรถตู้ของเราเนี่ยก็คือ speed มากเลยขับไวมากเอา นายจอดรถเหรอ เข้าใจแล้วทำไมถึงจอดรถ แล้วนายจะไปไหนอ่ะ เหมือนกับว่าเขาเดินไปหาอะไรอ่ะ ได้อยากขับรถอ่ะขอขับ แล้วผู้ชายคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเต้ยจะลองขับดูนะครับทุกคน อุ้ย กดเกียร์ รถมันดับเหรอ อุ้ย เกียร์ปลดดิเกียร์ อุ้ย อุ้ยฟ้าผ่าหนักมากตอนนี้ เอานายข้างหลังอุ้ยโอ้ยรถพังเลยอ่ะ มันขับถอยได้เอาเครื่องยนต์พังแล้วอ่ะไปต่อได้เปล่าเกียร์ปลดได้ไหมอุ้ย เกียร์ปลดได้ไหมอ่ะจะตายแล้วฉัน ตายแล้ว ไอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบข้างในก่อนหลบข้างในก่อน ฟ้าก็ได้หายหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ สภาพรถของเราก็คือยับเยอะใครตายอ่ะ นายโอเคไหม โอเคมั้งถามอย่างนี้ เขาคงไม่น่าโอเคนะครับทุกคนแต่เต้ยเนี่ยดันไปถามเขา รถก็คือสนิมเขลอะเลย มีล้อด้วยข้างใน ต่อได้ปะ มันต้องการล้อเอา มาอย่าเพิ่งไปล้อมันติดอยู่ข้างใต้ทุกคนมันดึงออกมาไม่ได้ฮึบ ดึงออกไม่ได้อ่ะ ประตูหลังเนี่ยก็พังนะครับทุกคนแฮมเบอร์เกอร์ก็ตกกล้วยก็ตกของตกกระจัดกระจายหมดเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอเค งั้นเดี๋ยวเต้ยจะลองขับดูนะเราขอขับได้ไหมเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะขับเองนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร เอ้า เขาปิดประตูให้เต้ยเหรอ แล้วเขาอ๋อเขาเนี่ยใจดีมากๆเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยไปนั่งข้างหลังแทนแล้วก็ให้เต้ยขับเอ้าขับไม่ได้อีกพ่อจ๋า แม่จ๋าช่วยลูกด้วย ลูกโชว์โง่ให้เพื่อนอีกแล้วเอ้าไม่ขับแล้วขับยากขับเย็นสตาร์ทรถแค่นี้ยังไม่ติดเลย มันสตาร์ทยังไงนายอย่าทิ้งเรานะเพื่อนถ้านายทิ้งเราเราก็ไม่เหลือใครแล้วถ้าหากเราอยู่ที่นี่คนเดียวเต้ยนั่งฝั่งนี้ก็ได้ โอเครถก็ได้สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อย bye bye นะขอให้คุณไปผุดไปเกิดนะ bye bye ตอนนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยก็ได้ออกเดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วหลังจากเมื่อกี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ฝนตกฟ้าผ่ารถนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ซ่อมรถเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปต่อแล้วก็จะไปโผล่ที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับทุกคนเต้ยไม่เข้าใจอ่ะทำไมเวลาคนอื่นขับรถขับได้แต่พอเต้ยขับขับไม่ได้เข้าลงกันเดี๋ยวเต้ยลงด้วยนี่ไงลงได้สักทีนึง อะไรอ่ะ ซอมบี้เหรอ อย่าขึ้นมานะถ้าขึ้นมาตบคว่ำเลยคอยดูอ๋อต้องหยิบปืนมาเหรอมาสิคิดว่ากลัวมั้งมาดิครับมาดิมาดิมันมีปืนไหมแถวนี้ปืน มีอาวุธปะ ขวดน้ำ เว้ยพายุทรายมา ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ ปึ๊บ ปึ๊บไปต่อเลยไปต่อเลยเดี๋ยวนั่งก่อนไปเลยนายไปเลย bye bye นะซอมบี้บ้า โอ้ยแต่ว่าจะรอดไหมไม่รู้เพราะว่ามองทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังเนี่ยก็คือมองทางไม่ค่อยเห็นเลยนะครับทุกคน จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับแต่ว่าต้องรอดอยู่แล้วเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับทุกคนที่นั่งข้างหน้าเนี่ยก็คือเก่งมากๆเลยเก่งกว่าเต้ยสุดๆไม่รู้ว่าเต้ยมาเก่งกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าเต้ยทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเต้ยเนี่ยไม่ค่อยเล่นแบบนี้นะหรือเรียกง่ายๆว่าเล่นไม่เป็นเลยแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าเล่นยังไง ตอนนี้เหมือนกับว่าเรามาโผล่ที่ใดที่หนึ่งมันคืออะไรอ่ะตอนนี้ อ๋อ นายระวังนะ เฮ้ยอย่ามานะคิดว่ากลัวมั้งนี่อย่ามาอย่ามา ระเบิดแล้วอย่ามานะเว้ยอย่ามา อุ้ย มาอย่ามาเราอาจจะตุยแล้ว เฮ้ยจึ๊บ ตามมาอีกเหรอ ตายแล้วลูกคนนี้ ปืนปืนปืนมีปืนไหมปืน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 วงแตกแล้วนะครับทุกคนทางใครทางมันทีนี้เอ้าแสงอะไรอะ ไฟฉายเหรอ ทำไมมันสว่างจ้าขนาดนี้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังหลอกล่ออะไรสักอย่างหนึ่งมันเกิดปรากฏการณ์อะไรอะทำไมมันขาวขนาดนี้มีปืนไหมปืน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 ไม่มีอะน้ำมันรถเอาไปด้วย อย่ามาเลยอย่ามา อย่ามาไง เอ้า เฮ้ยขอโทษ มาแล้วขอโทษแล้วซ่อมด้วยเป็นเลย เอา ช่างมันไปละ โอ้ยช่างมันไปละประตูรถช่างมันเอาต้องต่อด้วยเหรออ๋อ หน้าผมขาวก็คือเก่งมากเลย เต้ยอยากจะขอโทษไปเขาเหลือเกินที่เต้ยทำอะไรไม่เป็นเลยแต่เต้ยขอชื่นชมสองคนนี้นะครับทุกคนก็คือเก่งมากๆเลยคนเขาเนี่ยไม่ได้มีการด่าว่าเต้ยอะไรนั้นนะครับทุกคนก็คือเขาสองคนเนี่ยก็คือน่ารักมากๆเลยไปลงกันมีอะไรให้เก็บก็เก็บไปก่อนอย่างเช่นน้ำมันก็เอามากองรวมกันอยู่ตรงข้างหน้า อุ้ยมาตรงไหนมาตอนไหนเรามาตอนไหน มาตอนไหนทำไมอะไรยังไงไม่บอก มาระวังนะ เฮ้ย มันไปไหนแล้วอุ้ยมันมาแล้ว ขึ้นรถเอา พลังไม่เหลือแล้วลูกนาย นายอย่าทิ้งเรานาย นายอย่าทิ้งเรา โอ้ยไปไปไปขึ้นรถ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  จุดจบเต้ยตาย ไม่อยากไปเลยอ่ะ เต้ยต้องไปเริ่มต้นใหม่ไหมอ่ะไปกันเลยไปเลย ไม่มีรถมาใช่ไหมโอเคไปเลย ตอนนี้นะครับคนเราเนี่ยก็ได้ขึ้นถนนแล้วเอาตกร่องอีกไม่เป็นไร ขึ้นแล้วเราก็ได้มุ่งหน้าการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และในที่สุดเนี่ยก็ได้ขับรถสมใจอยากสักทีหนึ่ง เฮ้ยเบรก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 โอ้ชน มันไม่ได้มีอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าเต้ยเนี่ยจะจอดทำไมไม่รู้ หรือว่ามันเข้าบ้านได้อ๋อเข้าบ้านได้ เจออีกแล้ว เจอกันอีกแล้วละสิทำไงดีทีนี้รถมันไหลอ่ะทุกคนมันไปได้ไง วิ่งให้ทันขึ้นให้ทันวิ่งให้ทันขึ้นให้ทัน เอ้ยหมดพอดี ปึ๊บ ปึ๊บ ไป นั่ง นั่ง เดี๋ยวกลับไปรับเพื่อน มาเร็ว เอา ไปต่อนะณตอนนี้เราก็ได้เริ่มขับรถเดินทางไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบตอนนี้ไหม เจอบ้านคนอีกแล้ว แต่ว่าเข้าไปได้ไหมไม่รู้นะ งั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองจอดอยู่ห่างๆเป็นร้านช็อปร้านค้าแต่เต้ยจะไม่แวะนะครับทุกคน น่าสองคนไม่โกรธเราใช่ไหมที่เราไม่จอดไม่โกรธหรอกโอเคเอาน้ำมันหมดน้ำมันหมดเอา น้ำมันก็ไม่มีเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ๊ยอะไร อะไรอ่ะอุ้ย ทหารเหรอ อุ้ย เสียงมันมาจากแถวนี้ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเต้ยเหลือคนเดียวแล้วอุ้ยใครยิงอ่ะอันนั้นเหรอยิง อุ้ย ตายแบบเซ็กซี่ ตายแบบเซ็กซี่เลยนะครับทุกคนร่างของเต้ยเนี่ย เกือบโดนขาไปแล้ว แล้วเขาจะยิงเราทำไมอ่ะเต้ยเองก็ไม่รู้นะครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมกับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับนิว
ถ้าหากใครชอบคลิปของเต้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเต้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ